ถึงถึงจะบอดแต่ก็เห็นนะครับผมเนี่ยเขาไม่กลัวเลยนะครับผมถ้าหมาตัวไหนเข้าบ้านเขา อ่า มานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่ นี่ไม่กลัวด้วย มานี่เร็ว ถึงจะบอดตาใสนะครับ อ่าไล่ออกไปเลย มานี่เร็ว นี่ กระโดดข้ามได้ด้วย แสดงว่าไม่บอดจริงครับบอดตาใสไหม
บอดล็อก
<laughs> โดดข้ามน้ำเฉย มานี่เร็วโอ้โอ้โอ้ มา โอ้โอ้ มานี่เร็ว มา มานี่เร็ว มันชื่ออะไรวะนนท์ มานี่เร็ว อืม ตาบอดใส ตาเพชรหรือเปล่าเนี่ย หายากนะเนี่ย มันบอดใสนะไอตัวเนี่ย อืม เชื่องด้วยครับพี่น้องครับ อืมตาบอดใสจริงๆ แต่เขาก็รู้นะตัวเนี้ย สู้ๆ เห็นไหมเนี่ยเขารู้อืม อืมตาเขา มองเห็นนะใช้ชีวิตทั่วไปเลยนะ ดูครับ เจ้าตูบสู้ๆวะ ถึงจะตาบอดใส ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ไปแล้ว เนี่ย เขามองเห็นนะเนี่ย มานี่แล้วฮะ ไป นำทางไป เห็นไหม ขนาด สุนัขยังสู้ชีวิตขนาดนี้นะครับแล้วเราเป็นใครจะไม่สู้นะครับ